สวัสดีครับผมนัทนะครับจากร้านเอกไซเคิลนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน นะครับตัว MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ หลังจากนั้นเริ่มเริ่มการใช้งานนะครับดูที่สวิตช์กุญแจนะครับให้เปิดไปที่ตำแหน่ง on นะครับ หน้าจอดิจิตอลก็จะแสดงขึ้นมานะครับ ให้เราสังเกตที่ปุ่ม off run นะครับ ให้กดมาที่ตำแหน่งตัว ล่างนะครับ มันถึงจะสตาร์ทได้นะครับหลังจากนั้นให้กด สวิตช์สตาร์ทได้เลยนะครับกดสวิตช์สตาร์ทนะครับส่วนหน้าจอดิจิตอลนะครับก็จะมีตัวแถบรอบนะครับ แถบวัดรอบนะครับ แล้วก็จะมีนะครับรอบความเร็วนะครับแล้วก็ บอกเวลานะครับเป็นนาฬิกานะครับส่วนฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นตัว แถบวัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ส่วนสวิตช์แฮนด์ทางซ้ายนะครับก็จะมีสวิตช์แตร นะครับสวิตช์ไฟเลี้ยวซ้ายสวิตช์ไฟเลี้ยวขวานะครับสวิตช์ไฟสูงต่ำ นะครับผม จากนั้นนะครับ ที่การเปิดถังน้ำมันนะครับ ให้เราเปิดได้เลยนะครับกุญแจเสียบหมุน เปิดได้เลยนะครับ ความจุของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ลิตรนะครับ หลังจากนั้น วิธีการเปิดเบาะนะครับ ตัวที่เปิดรูที่เปิดเบาะนะครับจะอยู่ข้างตัวถังอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้มือฝั่งซ้ายนะครับ กดดันขึ้นนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์เลยพร้อมกันก็เปิดค้างไว้ก็ออกมาได้แล้ว นะครับหลังจากนั้น ก็เพิ่มเติมนะ ตัวที่สมุดรับประกันนะครับ ก่อนใช้รถทุกครั้งนะครับ จะแนะนำให้คุณลูกค้านะครับ อ่านคู่มือให้ละเอียดก่อนใช้งานทุกครั้งเพราะว่ารถแต่ละรุ่น ว่ามันจะรองรับน้ำมันตัวไหนบ้างนะครับตัว MSX แล้วก็การใช้งานโหมดต่างๆนะครับการบำรุงรักษานะครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นสมุดรับประกันคุณภาพนะครับ เปิดมาหน้าแรกนะครับมันก็จะมีเลข ดับเบิลยู ซี นะครับ เป็นรหัสการรับประกันคุณภาพนะครับของตัวรถของคุณลูกค้านะครับอีกหน้าหนึ่งนะครับก็จะเป็นตาราง จะเป็นตารางนะครับบำรุงรักษา รถ Honda ของคุณลูกค้านะครับส่วนอีก หน้าหนึ่งนะครับจะเป็นการบันทึกการตรวจเช็คนะครับ การ การบันทึกการตรวจเช็คนะครับมันก็จะมีตามตารางนะครับเป็น หนึ่งพัน กิโลแรก หกพัน เดี๋ยวช่างเขาจะลงให้นะครับในส่วนนี้ จากนั้นก็ ตัวนี้นะครับตอนออกตัวทุกครั้ง นะครับตัวนี้มันก็จะเป็นตัวคลัตช์มือนะครับตัวคลัตช์มือนะครับเวลาเราใช้งาน ให้เรากำคลัตช์นะครับ กดข้างล่างเป็นหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับหลังจากนั้นกดขึ้นมานะครับพอเกียร์หนึ่งมันเข้าไปแล้วเราออกตัวไปได้สักระยะหนึ่งนะครับเราเก็บเกียร์ให้เรากดขึ้นมาสอง หลังจากนั้นขึ้นไปเรื่อยๆมันจะมีอยู่สี่เกียร์นะครับที่สุดอยู่ที่สี่เกียร์นะครับพอเวลาเราหาเกียร์ว่างเรากดลงมาให้มันถึงเกียร์หนึ่งเลยนะครับเกียร์ว่าง นะครับอยู่ระหว่างกลางเกียร์หนึ่งกับเกียร์สองนะครับสังเกตง่ายๆ นะครับส่วนการรับประกันนะครับ รับประกันตัวเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ สามหมื่น กิโลหรือสามปีแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะครับส่วนระบบหัวฉีดระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับรับประกันอยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลหรือห้าปีแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนเช่นเดิมนะครับ นะครับจากนี้สวัสดีครับ